เคสโทรศัพท์ของดิฉันนั่นเองนะคะเคสโทรศัพท์อันนี้นะคะ
อืม
เพื่อนซื้อจากร้าน ไม่เป็นไรแก้มเอามาก่อน เพราะว่าพี่ชอบ
เออ พอเขาเห็นนะเขาหัวเราะก๊ากเลย มี มันกระจิ๋วหลิวแบบที่มีพูดจริงๆ อ่ะอย่าลืมนะ
ก็
แบรนด์ก็มาจ่ายเงินดิฉันด้วยนะคะเพราะดิฉันไม่ได้มีหุ้นส่วนในนี้นะ อ่า คุณไม่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ จากที่เห็นในปกคลิปนะคะ
อืม อืม
ก็
อืม อืม
คือจริงๆเราก็ไม่ได้คิดที่จะซื้อเลยด้วยซ้ำเนาะ
หาเรื่อง หาเรื่องเขาก็อยู่ของเขาด
หาเรื่อง ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะเมื่อตอนต้นต้นกลางกลางเดือนนะคะทาง
ีๆ อืมอืม อืมอืม
Chanel มีคอลเลกชันใหม่ออกมาเนาะซึ่งก็เป็นที่เลื่องลือมาก
อ่า อืม
แล้วก็ที่หน้าร้านก็คือคนเยอะลืม
อ่า
ก็คือแบบว่าหน้าร้านแตกเนาะแบบว่าพนักงานทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ฮิตมากๆ
ใช่ อืม ใช่
แล้วก็จริงๆแล้วคอลเลกชันนี้กระเป๋ามันน่ารักหลายใบมากๆ หรือแม้กระทั่งเสื้อผงเสื้อผ้าก็น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราสองคนแม่ลูกโดนอะไรมาบ้างนะคะ
อืม อืม
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขายเสื้อตัวเองก่อนนะคะนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
Made from my backyard นะคะ ตอนนี้นะคะทางแบรนด์นะคะ มีขายบน Shopee เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ affiliate ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะทิ้งที่ description box สามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็มีลายใหม่ออกมาแล้วนะคะ นั่นก็คือลาย Love Bird นั่นเองนะคะ
อือหือ
ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะทุกคน ก่อนที่ว่ามันจะหมดและก็
อ่า อ่ะถูก
คือบางรุ่นก็อาจจะไม่ได้ทำแล้วเนาะ ก็รีบไปตำกันนะคะ
ใช่ อือหือ
แล้วก็รับรองว่าโปรใน Shopee ก็จะเด็ดดวงมากๆแน่นอนค่ะ และอย่างตัวที่เพื่อนกับแม่ใส่อยู่นะคะ
อ่า
ก็เป็นตัวที่เขียนว่า spend a day at home นะคะก็เหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้มากๆนะคะ
อืม ใช่
มีสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นสีเขียว olive แบบสีเขียว camo นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีกรมนะคะ
อ่ะ
สี navy
อืม
ผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคนก็อยากจะบอกว่าใส่สบายมาก
ใส่สบายมาก
อยู่บ้านก็คือใส่ได้ แล้วก็ใส่ออกไปข้างนอกก็ได้
อืม
จะใส่ work from home ก็ได้
ใช่ อืม
ผ้าเนื้อผ้าก็คือนุ่ม ใส่สบาย
อืม
แล้วก็รักษาง่ายมากๆนะคะ ก็ไม่ร้อนด้วย ผ้าแบบไม่ร้อน
ใช่
คือผ้ามันไม่ได้บาง แล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไปก็คือเหมาะกับสภาพอากาศ
อือหือ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะว่า เราเป็นคนที่บ้าคลั่งเรื่องเสื้อยืดมาก พอทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ย ก็จะต้องแบบ concern เรื่อง cutting concern เรื่องผ้ามากๆเนาะเพราะว่า
อืม
เราเองก็ไม่ชอบเสื้อยืดที่ผ้าบางจนเกินไป เพราะว่าโอเค บางคนเขาอาจจะชอบเพราะว่ามันไม่ร้อน แต่สำหรับเราแล้วมันเหมือนแบบพอมันบางมากจนเกินไปอะ
อ่า
cutting อะไรหลายๆอย่างมันก็จะไม่ไม่สวยมันจะไม่เท่
ไม่สวย มันจะเหี่ยวเหี่ยวอืม
พอยิ่งซักเรื่อยๆมันก็จะยิ่งเหี่ยว แต่ว่าของเราเนี่ยเราก็จะเลือกผ้าที่มันกำลังดีนะคะแล้วก็พอซักออกมาเนี่ยก็ไม่เหี่ยว
ใช่ อือหือ อ่าอยู่ทรง
แล้วก็มันอยู่ทรงใช่ แล้วก็เหมือนใหม่ตลอดนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ต้องถนอมเขานิดนึงนะคะ เพราะเขาเป็นการสกรีนนะทุกคนก็พยายามอย่าซักด้วยน้ำร้อน
วิธีซัก
แล้วก็อย่าพยายามซักเครื่องนะคะ
อ่า
พยายามซักมือด้วยน้ำเย็นเท่านั้นนะคะ
น้ำเย็นอ่าใช่
แล้วก็เวลาถ้าสมมติว่าใครต้องการที่จะรีดนะคะ ก็รีดจากข้างในนะทุกคนพยายามอย่ารีดบนตัวสกรีนนะจ๊ะ
อือหือ อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะพัง
ค่ะ อ่า
เนาะ
อ่ะอย่าลืมนะ
ก็
แบรนด์ก็มาจ่ายเงินดิฉันด้วยนะคะ เพราะดิฉันไม่ได้มีหุ้นส่วนในนี้นะ อ่า ถูกไหมคะ ลูกๆ
<laughs>
อ่า
อ่ะได้เลยค่ะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ไปซื้อกันได้นะคะ Made from my backyard นะคะ บน Shopee นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เปิดขายแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รับรองว่าสัญญาแน่นอนนะคะ
อืม
ว่าจะมีโปรเด็ดๆมาให้ทุกคนได้ช็อปกันแน่นอนจ้ะ
ค่ะ ได้ไป
ป่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอไปต่อกันที่กระเป๋าของเราเลย
ใบนี้กันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆนะ แม่หาเรื่องเอง เพราะแม่เองเนี่ยไปเห็นใน
อืม
ไอ จี อุ้ยตายแล้ว รุ่นนี้ออกมาทำไมมันน่ารักแบบนี้ แต่เชื่อไหมคะว่าตัวจริงกับในภาพเนี่ยมันอาจจะต่างกันนิดนึง เพราะว่า
หลอกลวงมาก
เราไม่ได้คิดหรอกนะว่าใบมันจะเล็กขนาดนี้ แต่พอเราเห็นของจริงเนี่ยก็ขำอ่ะ แต่ขำ แต่ก็ในความรู้สึกว่าก็ชอบเพราะว่าเขาชอบตั้งแต่เห็นใน ไอ จี แล้วแม่ส่งมาให้เขาปุ๊บบอกลูกชอบไหมเนี่ยใบเนี้ยเขาตอบมาทันทีเลย อุ๊ยชอบ เอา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 สไตล์เขาไง เพราะว่ามันจะแบบ cross body ได้ แล้วก็ไอ้หิ้วจริงๆเนี่ยตอนแรกแม่ก็นึกว่ามันหิ้วได้จริงๆ
หิ้วได้
เพราะดูใน ไอ จี อ่ะ ยังพูดกับเขาเลยบอก อุ๊ยลูกซื้อมาเถอะ เพราะว่ายังไงเนี่ยนะ เราก็ใช้ได้สองคน เดี๋ยวลูกลองโทรหาน้องแก้มดูซิว่ารุ่นเนี้ยมีมาไหม
อืม
เพราะว่าแม่เนี่ยเห็นรุ่นเนี้ยใน ไอ จี ก่อน อ่ะ แล้วลูกโทรหาน้องแก้มแล้วว่าไง
โลไม่ เราก็เลยไลน์ไปถามน้องว่าแบบว่าเออมีรุ่นเดี๋ยวจะมีรุ่นนี้เข้ามาไหมแก้มก็เช็คให้ก็คือแก้มก็แจ้งว่าเดี๋ยวมีของเข้ามาแน่นอนแต่ว่าแก้มไม่รับปากว่าแบบว่าพี่เพื่อนจะได้หรือเปล่านะเพราะว่าวันนั้นจะเป็นวันที่วางขายวันแรกซึ่งก็คือ
อืม อ่า อืม
first come first serve เดี๋ยวแก้มจะพยายามดูไว้ให้แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยหลายๆอย่างเราก็เรากับมีเองก็คือไม่อยากไปที่หน้าร้านรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวคนต้องเยอะคือแต่ว่าทาง
เยอะใช่
Chanel เขามีบริการแบบสามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้กับพนักงานนะคะก็คือหมายความว่าก็คือตัดบัตรมันจะมีเหมือนให้กรอกเลยอะว่าแบบว่ากรอกลิงก์ใช่มันจะส่งทาง
อ่า ลิงก์ใช่ไหมเป็นลิงก์เขาส่งมา
Chanel จะส่งลิงก์มาเลยก็คือชำระผ่านออนไลน์ก็คือง่ายมากๆแล้วก็พอจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยก็สักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะมี
อืม
Messenger ของทาง Chanel โดยตรงเลยนะคะมาส่ง
ให้ถึงที่บ้านอ่า
ให้ถึงที่บ้านเลยเนาะอาจจะต้องรอของนิดนึงเราก็ต้องทำตามคิวเราก็โชคดีมากเพราะว่าเราก็
ใช่ เฝ้ารอเฝ้ารอ
เฝ้ารอเลยเฝ้ารอเฝ้ารอแบบร้านเปิดพอร้านเปิดปุ๊บก็คือแบบให้แก้มรีบเช็คให้แล้วก็โชคดีมากๆว่าเหลือใบสุดท้าย
ใช่ อืมอืม อืม ใช่ใช่
ที่ต้องได้คือต้องรีบตัดสินใจด้วยเพราะว่าถ้าไม่เอาก็คือมีลูกค้ารอต่อเลยแน่นอนแต่ว่าเราบอกแก้มเลยว่ายังไงเอาแน่นอนแบบล้านเปอร์เซ็นต์แบบว่า
ใช่ อืมเอาสีดำ
เอาสีดำใช่
อ่า เพราะมันมีหลายสีมา มันมีสีอะไรบ้างนะลูก
เขาเข้ามาทั้งหมดนะคะสี่สีนะคะนั่นก็คือสีดำสีชมพูสีเบอร์กันดี้แล้วก็สีเทานะคะ
อืม ใช่
ซึ่งสี่สีนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าสวยทุกสี
ทุกสี อืม
สีชมพูนี่ก็คือน่ารักมากแต่มันก็ไม่ได้เหมาะกับเรามากเพราะว่าเราก็เป็นคนที่แต่งอะไรเท่ๆแบบว่าแต่จริงๆมันชมพูมันก็แต่งเท่ได้แหละแต่เรารู้สึกว่าถ้ามองในเชิงว่าถ้าเราจะหยิบมาใช้ถ้าเราใช้สีดำถ้าเราซื้อสีดำเราน่าจะหยิบมาใช้ได้บ่อยกว่า
อืม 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 ใช่แล้วก็อยู่ได้ยาวอ่ะแม่ว่าอืม
เนาะก็ อยู่ได้นานใช่
อ่ะ
ก็นี่
เปิดเลยค่ะว่าน้องกระจิ๋วหริวของเราคือ
นี่ นี่คืออะไร
ใบไหนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาดูน้องกระจิ๋วหริว
คู่มือสินค้านะคะ
อือหือ
แล้วเขาก็เนี่ยส่งบิลมาให้เลยใน
อืม
นี้นะคะ
อ่า
ก็คือ
บินบินที่เราเอ่อรูดการ์ดทางลิงก์อะค่ะอ่า
ใช่ ก็คือเหมือนซื้อที่หน้าร้านปกติเลยนะคะ
อ่าใช่
ทุกคนอ่ะคุณแม่
เดี๋ยวมาดูน้องกระจิ๋วหริวนะเนี่ยแม่ก็เลยใช้คำว่าน้องกระจิ๋วหริวแล้วดูซิว่ามันกระจิ๋วหริวจริงไหม
คือ มันกระจิ๋วหลิวจริงๆทุกคนแต่จริงๆแล้วว่าดูในภาพอ่ะมันดูใหญ่
เออ อืม
นี่ unbox ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะเพราะว่ายังไม่ได้แกะแบบว่าอันนี้เลยนะ
อ่า อ่า ใช่ ใช่ใช่กระจิ๋วหริวมาก
ให้อ่ะให้ดูก่อนให้ดูก่อนก่อนแกะ น้องน่ารักมาก
นี่นี่นี่ดูมือแม่สิ
นี่แม่ต้องเทียบแบบนี้แม่ต้องเทียบแบบอย่างนี้
นี่อ่ะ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  อ่ะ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 อ๋อเหรออย่างนี้เหรอ
อย่างนี้ แม่ต้องเทียบแบบอย่างนี้
อ่ะ
ก็คือแบบ
ดูสิ
เล็กกระจิ๋วหลิวมา
กระจิ๋วหริวมาก
ก
พอเปิดจากกล่องมาปุ๊บเนี่ยแม่เรียกเขาเลยบอกลูก
ไม่ตอนแรกมีหัวเราะก่อน
เออ ใช่หัวเราะอยู่คนเดียวก่อน
หัวเราะอยู่คนเดียวก่อ่นใช่ไหม
ใช
แล้วก็งงมีหัวเราะอะไรอ่ะ
ใช่เพราะเราขำอยู่เลยเพราะเขายังไม่อยู่นะตรงนั้นไงแม่ก็รีบแกะกล่องอ่ะเพราะอยากเห็นใช่ไหมพอเสร็จเห็นปุ๊บนี่ก็ขำอ่ะลูกมาดูกระเป๋าของลูกก่อนเร็วสิมันกระจิ๋วหลิวมากแต่คำว่าจิ๋วกระจิ๋วหลิวของแม่เนี่ยเขายังไม่เข้าใจหรอกนะมันกระจิ๋วหลิวขนาดไหนพอเขาเห็นนะเขาหัวเราะกากเลยมี มันกระจิ๋วหลิวแบบที่มีพูดจริงๆแล้วมันใส่อะไรได้บ้างเออ
เออแล้วแล้วน้องแก้มก็บอกพี่เพื่อนมันเล็กมากเลยนะ
อืม
อันนี้เราบอกกันว่าเราสนิทกับน้องแก้มนะ ก็เลยแบบว่าคุยเล่นกันแบบพี่น้อง
เออ
แล้วแก้มก็แบบว่าพี่เพื่อนมันเล็กมากเลยนะ ไม่เป็นไรแก้มเอามาก่อน
เออ
เพราะว่าพี่ชอบ
เออ
มีก็ชอบแก้มบอกแน่ใจนะเงี้ยแน่ใจแก้มเอา
เออ เออ เออใช่ใช่
แก้มก็โอเคพี่เพื่อนเอาก็เอา
ใช่ใช่ใช่
แต่คือคือเราไม่รู้ว่ามันเล็กขนาดนี้ แต่พอเห็นแล้ว
ใช่
เอ้ยแต่มันน่ารัก
มันก็กระจิ๋วหริวจริงๆแต่น้องแก้ม่ก็พูดแล้วมีคะมันเล็กมากเลยนะคะแต่ในความเล็กของน้องแก้มกับความเล็กของแม่ที่แม่เห็นในภาพเนี่ยไม่คิดว่ามันจะกระจิ๋วหริวขนาดนี้ไงก็บอกไม่เป็นไรลูกเอาเพราะว่าพี่เพื่อนเขาบอกเขาอยากได้เปิดกล่องมานี่แบบ
ใช อ่ะแกะพลาสติกก่อน ขำเลยอ่ะ
ขำเลยอ่ะแม่ขำจริงๆบอกลูกลูกมาดูดิมันจะใส่อะไรได้
ก็ให้ลูกในอนาคตได้นะ
เนี่ยดู อืมเนี่ยมันน่ารักแต่มันน่ารักมากแต่มันก็ใช้ได้คือเห็นบางคนเนี่ยเขาคล้องคอเหมือนกับเป็นสร้อยคอ
มันน่ารักมากทุกคน เออเอออย่างนี้อย่างนี้
เออ
เขาทำอย่างนี้
ใช่เขาเขาคล้องเป็นสร้อยคอเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่ารักเห็นปะแล้วก็บางทีก็แบบ crossbody อ่าอืม
crossbody อ่ะเดี๋ยว cross คือมันไม่ใช่ prop ทุกคนจริงๆแล้วมันคือกระเป๋าตังค์
อืม เออกระเป๋าตังค์
card holder
เออเอออย่างนั้นแหละ card holder อืม
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า card holder เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ใส่บัตรได้เนี่ย เห็นไหมมันก็ใส่บัตรได้เยอะ
เออใส่บัตรได้ อืม
เนี่ยก็คือมันก็ใส่บัตรแบบบัตรที่จำเป็นอ่ะ ก็สมมติว่าเราใช้บัตรเครดิตก็อาจจะเอาบัตรเครดิตหนึ่งใบ
อ่า ใช่
แล้วก็บัตรประชาชนใบขับขี่
อ่า
เงินสดนิดหน่อย ซึ่งเงินสดก็สามารถพับได้ใส่อ่ะเมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะคะ
พับได้
ก็คือใส่การ์ดที่จำเป็นไปเนาะ
อืม
ก็ สามสี่
ใช่
ใบก็ยังพอไหวอยู่เนาะแล้วก็
ได้
เอ่อเงินสดก็อาจจะไม่ต้องแบบติดไปเป็นปึ้งนะ
ไม่ต้องเยอะหรอกสมัยนี้เราไม่ค่อยได้ซื้อของด้วยเงินสดรูดหรือไม่ก็ออนไลน์
ก็ ใช่การ์ด หรือว่าแบบติดไว้สักนิดนึงก็ได้แล้วก็แอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์ก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์แบบว่าเป็นการ์ดแบบอย่างเงี้ยทุกคนที่เป็นแบบเล็กๆอย่างงี้ใช่ไหม
โอนอ่ะ อืม แอลกอฮอล์ รุ่นเนี้ย อืม อืม
นี่มันก็สามารถที่จะใส่ได้เห็นไหมแบบพอดี
อุ้ยประโยชน์มีซื้อมาแล้วไม่ต้องคิดเยอะอืม
เดี๋ยวลอง cross body ให้ทุกคนดู
อ่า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  cross body ดูสิ
ทุกคนมันน่ารักจริงๆ
มันก็น่ารักอืมก็เลยต้องส่งข้อความไปบอกน้องแก้มบอกว่าลูกบอกเลยนะว่าเราสองคนชอบมากน้องแก้มก็เลยบอกโล่งใจเพราะหนู่ก็กลัวว่าสิ่งที่เอ่อหนูอธิบายไปเนี่ยมีกับพี่พระเพื่อนอ่ะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันกระจิ๋วหลิวเล็กมากขนาดไหนแต่บอกน้องแก้มไปเลยบอกว่าเราชอบมากเลยทั้งแม่ทั้ง่ลูก
นี่ ใช มันเล็กมาก อืม ใช แล้วก็อันนี้นะคะเป็นคอลเลกชัน Pre-Fall สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งเป็นคอลเลกชันที่คนตามหากัน
อืมฮึ
มากๆ แล้วก็เป็นที่ฮอตฮิตมากๆ
ใช่
ก็คือถ้าใครแบบว่าดูใน Instagram นะ
อืม
แล้วเราเห็นนะ คนลงอ่ะ ก็คือมีคนต่อแถวรอเข้าช็อปแบบยาวมากที่เอ็มควอเทีย
โอ้ใน story วันนั้นนะเนาะ
ใช่วันแล้วยังบอกกับมีเลยบอกโหคนแบบ
เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ ก็คือคนแบบว่าเรียกร้องในคอลเลกชันนี้มากๆเนาะ
อืม ใช
แล้วก็
่ใช่
หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของ Chanel ก็คือต้องตำนะจ๊ะใบนี้เนาะ
เออเออแล้วหมดเลยนะลูกวันแรกนี่หมดเลยหมดเลยอืม
ใช่หมดแล้วหมดเลยใช่เพราะแก้มบอกว่าหมดเลย แล้วก็ใบนี้นะคะเป็นหนัง calf skin นะคะทุกคน แล้วก็ตัว
อืม
buckle อะไหล่พวกนี้ทั้งหมดนะคะเป็นอะไหล่ทองวินเทจทั้งหมดนะคะ
อ่า ใช่ใช่
ก็เหมือนอย่างที่มีเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะว่าถ้าเป็นทองแบบอย่างนี้ก็คือจะเป็นทองวินเทจ
อืมฮึ ใช่ใช่
ใช่ไหมมันก็จะออกแบบ
อ่า
matte matte นิดนึงสมัยก่อนนะมันเอ้ยสมัยนี้หรือสมัยก่อนแบบนี้ที่มันเป็นทองอร่ามอร่ามอะที่มีชอบแบบ
อืม สมัยก่อนสมัยก่อน
แต่อันนี้ก็วินเทจนะ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมัน
เพิ่งมาทำเป็นแบบนี้เนาะ
แต่มันก็ยังไม่อาละอลามเท่าใช
เท่าอ่าพอมันมาทำใหม่ก็ยังไม่อาระอารามเท่าสมัยก่อน
่ใช่ ยังยังไม่เท่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนอันนี้นะคะมาในราคา เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะคะทุกคน
ค่ะ
ก็ถือว่าจุกเบาๆนะคะนิดนึงคือคือก็แอบแบบว่านิดนึงกับมีตอนเห็นครั้งแรกเพราะว่ากับราคาเนาะเพราะว่า
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อืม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  อืม ใช่
มันก็เล็กมากจริงๆแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกนะคะมันเป็น
ใช่ใช่
card holder ที่สามารถเอามาเป็นกระเป๋าได้ก็แบบว่าเอามาเป็น
อืม
cross body แบบนี้ได้อย่างเงี้ยเป็นสร้อยก็ได้ก็คือแบบว่าทำได้หลายอย่างอันนั้นก็คือประมาณว่าปลอบใจตัวเอง
เป็นสร้อย อืม ใช่ปลอบใจปลอบใจ
ปลอบใจตัวเองว่าสามารถเหมือนแบบว่าเอามาทำได้หลายอย่างอะไรอย่างงี้อืม
อ่า อืมถูกต้องถูกต้องไม่หรอกแต่ใจเราอะมันไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีความรู้สึกว่าเราคิดผิดหรือเสียใจเพราะว่าบอกเลยว่า
ใช่
มันหมดในวันแรกเลยอืม
ใช่แล้วอย่างที่บอกนะคะ ทุกคนว่าตอนเนี้ยเราเป็นบ้าคลั่งพวกกระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้มากๆนะเดี๋ยวไว้จะมาเปิดกลุ่มกระเป๋าใบจิ๋วทั้งหมดให้ดูอีกรอบนะคะ
ใช่ๆ
เพราะว่า
เออ
ใบจิ๋วเยอะมาก ไม่ว่าจะยี่ห้อแบบ Off-White ก็มีใบจิ๋วที่แบบว่าใส่อะไรไม่ได้เลยก็มีหลายๆใบก็คือมีเยอะมากๆมารวบรวมให้ดูอีกที
อืม อืมใช่ มารวบรวมอีกทีหนึ่ง
แล้วก็กำลังจะมีน้องใหม่ออกมาอีกรอบนะคะก็คือน้อง
ใช่ๆใช่ๆ
Dior นั่นเองนะคะก็กำลังจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ
อืม รออยู่ ๆ
คือพอตอนนี้เห็นกระเป๋าใบเล็กก็คือบ้ามากทั้งๆที่จริงๆแล้วมันใส่อะไรไม่ได้เลยอะแต่ว่าก็แบบเออชอบพอรู้สึกว่าพอมันเอาไปแต่งตัวก็คือน่ารักอืม
อืม ใช่ๆ อืมแล้วมันก็ไม่ค่อยแบบเหมือนกับว่าที่มีบอกไงสมัยเนี้ย คนน่ะเขาเวลาเขาออกไปข้างนอกเนี่ย ไปซื้อของเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยได้พกเงินพกอะไรแค่พกการ์ด
พกของอะไรเยอะ
แล้วก็มีโทรศัพท์โอนออนไลน์ เพราะร้านค้าบางร้านเนี่ยเขาโอนออนไลน์ได้เลยอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วคือไม่ต้องจำเป็นเลยจะต้องมีแบบถือกระเป๋าใบใหญ่ ๆ เหมือนเมื่อก่อนน่ะ เพราะฉะนั้น่เราก็จะต้องปรับตัวเราเนี่ยให้เข้ากับสินค้าที่เขาผลิตออกมา
ใช คือจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบบ้าหอบฟางและยังชอบที่จะใช้กระเป๋าใบเล็กๆอย่างนี้อยู่
อืม อืม อืม
คือเราก็จะประมาณว่าอย่างอย่างตัวเราเองเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เป็นคนที่บ้าหอบฟางขนาดนั้นนะแต่ว่าบางทีเราก็ต้องมีสิ่งของที่เราต้องใช้
อืม อืม
เราก็จะมีถุงผ้าของเรา
อืม
ต่างหากนะซึ่งก็ซื้อกันได้เหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าของ
อาๆ
Made from my backyard เหมือนกันนะคะก็เดี๋ยว
อา
ทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ
อืม
ก็นั่นแหละเราก็จะมีเหมือนถุงผ้าไปอีกใส่สัมภาระอย่างอื่นแล้วก็แบบไว้ในรถถ้าของที่จำเป็นอย่างเช่นเวลาต้องแบบว่าไปจับจ่ายซื้อของอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกนะคะก็การ์ด
ใส่สัมภาระ อืม อืม ใช่
อะไรต่างๆนานาเท่านั้นเอง
แล้วก็แอลกอฮอล์ แค่เนี้ยสำคัญที่จะต้องพกติดไปอืม
ใช่ เพราะจริงๆแล้วสมัยนี้คนเราถือโทรศัพท์อะ
อืม
เพราะว่า <laughs> ถือยืนถือ นั่งถืออยู่เมื่อกี้
อืม
เพราะจริงๆแล้วสมัยนี้คนเราก็ไม่ค่อยแบบว่าเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเนาะ
ใช
ชอบจะแบบว่า
่
ถือซะมากกว่าก็ก็เลยไม่ค่อยเป็นอะไรที่แบบว่า
ถูกๆ
concern นักกับแบบโทรศัพท์ไม่สามารถใส่ลงกระเป๋าได้เพราะปกติก็เป็นคนไม่ได้ใส่โทรศัพท์ลงกระเป๋าอยู่แล้ว
ใช่ๆ
เนาะถ้าจะใส่จริงๆก็คือจะใส่กระเป๋ากางเกงซะมากกว่า
เออถูกต้อง เนี่ยนะคะ
นั่นแหละค่ะ
ก็บอกเลยว่าประทับใจทั้งแม่และลูกค่ะนี่
ใช่ นี่แหละค่ะทุกคนที่เราได้มาจาก Collection Pre-Fall สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มาแค่ใบเดียวนะคะ
อา
เรามีอีกใบหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวรอคลิปถัดไป
ใช่ๆอืม
เราจะมาเปิดให้ดูอีกเพราะว่าของยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะทุกคน
โอเค
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ใครไปโดน Collection Pre-Fall สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มาบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกับเราเยอะๆนะคะ แล้วก็ใครโดนน้องกระปุกกระปิกอันนี้มาบ้าง
อา <chuckles>
ก็ไหนมาซาวเสียงให้ฟังหน่อยนะคะ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนถามมาทุกคลิป ไม่ว่าจะคลิปไหนก็แล้วแต่ถามมาเยอะมากๆใน
อืม อืม
Instagram ก็คือถามมาเยอะมากๆนั่นก็คือเคสโทรศัพท์ของดิฉันนั่นเองนะคะ
อืม อืม
เคสโทรศัพท์อันนี้นะคะ เพื่อนซื้อจากร้านสุวิมลนะคะ เมซองสุวิมลนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะทิ้ง
อืม
ไอ จี ไว้ให้นะคะ จริงๆแล้ว custom made ได้นะทุกคนก็คือสามารถที่จะเลือกสีหนังได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเอ่อเลือกสีตัว
อืม
alphabet ได้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวลอง คือจริงๆแล้วลอง ลองแบบว่าไลน์ไปถามเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีเหมือนชาร์ตสีเยอะๆมาให้เลือกดูนะคะส่วนของคุณอุ๊นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นของ Muse นะคะ Muse and More ใน ไอ จี นะคะ
ค่ะนี่
ก็ไปดูกันได้นะคะ เห็นถามกันมาเยอะมากนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย